อร่อย ชุ่มคอมากเลย วันนี้มีข้าวต้มปลากระพงนำเสนอนะจ๊ะลูกค้าจ๋า หนูมีข้าวต้มนะลูกอร่อยอร่อยเนี่ยพี่กำลังกินอร่อยมากเลย อะไรลูกเอาอะไร ผลไม้ก็ไม่จัด <laughs> อะไรลูก อันไหนบ้าง อันนี้ อันนี้นะคะ อันนี้เอาไหม แล้วก็บวบนะคะ อันนี้เอาไหมไม่เอาเอาแค่นี้เนาะสามอย่างนี้เนาะ เห็ดเข็ม หูหนู อ่าค่ะแล้วก็บวบนะคะ รสจัดเลยเนาะ โอเคนะคะเพื่อนๆ เอาผ้าปิดดังข่อยหาย <laughs> ปิดจมูกกันนะคะ ทำอาหารนี่ก็ต้องปิดจมูกนะคะเพื่อน เพราะว่าป้องกันน้ำลายอะไรกระเด็นใส่ อาหารลูกค้านะคะ เพื่อนๆทักทายเอได้นะคะ อยากคุยด้วยจังเลยแต่ไม่มีใครทักทายกันเลย อยากคุยด้วยนะคะเพื่อนๆทักทายได้นะคะเออยากคุยนะคะ อยากมีเพื่อนคุยนะคะทักทายได้นะคะ ใครอยากสั่งปลาร้าบองก็สั่งได้นะคะเพื่อน ทักไปที่ไลน์ได้นะคะเพื่อน ที่หน้าช่องนะคะ จะมีลิงก์ให้กดเข้าไปอยู่นะคะเพื่อน มีเบอร์โทรด้วยนะคะเพื่อนโทรได้นะคะ ก็จะมีรถขายผลไม้นะคะ ตัดต่อคลิป ภาพมือถือ ครูหนู อ่านไลน์นะคะเมื่อกี้มีไลน์เด้งขึ้นมานะคะ แกงเห็ดไหมคะ อันนี้ก็ขาย มะขามป้อมด้วยนะคะอันนี้มะขามยังไม่ได้จัดเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวอันนี้เอาไปอบก่อนข้าวต้ม กินไม่ทันลูกค้ามาแล้ว
ขนมเค้กไหม
มีข้าวต้มขายเอาไหม น่ะข้าวต้มปลากระพงอุดหนุนหน่อยสิ อุ้ย ใช่
อุดหนุนอย่างอื่นไม่ได้เลยเหรอ
ฮะ ไม่กินเหรอจ๊ะ เนี่ยชุดละ50 บาทเอาไปลองกินดู
เราอยากอุดหนุนอย่างอื่นนะ
อยากอุดหนุนอะไรได้เลยอุดหนุนอะไร
เพราะว่าอะไรนะปลากระพงเนี่ย
ไม่กิน
ไม่ใช่แฟนเราอ่ะแกไม่ชอบกินปลาไง
อ๋อได้เนี่ยเขาเอาขนมมาขายนะเพื่อนเนี่ย <laughs> แหมเอากี่อันดีนะคะ
เพื่อนเอาขนมมาขาย
ขนมเค้กเนี่ย
น่ากินอยู่นะตัวเอง
ก็เอาไปกินสิตัวเองก็กินเองทำไมต้องให้แฟนกินละจ๊ะ
ใช่ไหมเราต้องกินเองดีนะ
เออ เอามาเอาเจ้ากันนะ150 บาทเอาไป
ทำไมเป็นคนอย่างนั้นล่ะ
เอาไปเลยถ้างั้นเอา
นี่ขอบคุณมากเดี๋ยวเรามีถุงตัวเองก็ของเราเรา
เจ้ากันเอาเจ้ากันไปนะจ๊ะ
มีถุงอยู่ เหมือนแลกกันกินยังไงก็ไม่รู้นะ
เหมือนแลกกันกินนะคะเอาลองชิมดูเดี๋ยวตัวเองจะติดใจ
ได้เลย
เอาตัวเองก็ไปอุ่นก่อนก็ได้นะเนี่ย
ไม่เป็นไรเลย
แล้วค่อยเอาข้าวอันนี้นี่น้ำจิ้มไปด้วย
อ๋อนี่ใช่ไหมตัวเองลองทำใหม่เหรอพี่
ไม่เราทำกินประจำแต่ว่าเราอยากขาย
เมนูใหม่เปล่า เหรอ มันอร่อยใช่ไหมอยากแบ่งปัน
นี่นะคะแลกกันนะคะแลกกันแลกกัน แลกกันนะคะเขาขาย50 บาท เอ้ยเขาขายอันชิ้นละ10 บาท ขนมเขาอร่อยนะคะเพื่อนเนี่ย
อร่อย
อร่อยมีพายอ่ะชอบกินพายอ่ะ
ที่ทำเองนะอร่อยมากทำใหม่ทุกวัน
เอาพายมาขายด้วยสิ
พรุ่งนี้มีพายนะวันนี้ทำไม่ไหว
อ๋อ ใส่ถุงไป
อร่อยมีพายอ่ะ
เห็นไหมเขารู้จักทำขนมแล้วก็มาเดินขายนะคะ
เมื่อวานเพื่อนเขาก็ไปเรียนทำขนมกัน
ที่ไหนที่กับตัวเองเหรอ อ๋อ เหรอนี่เขาเปิดสอนขนมขายด้วยนะคะเพื่อน เปิด